มันเหมาะที่จะกินเป็นชาบูที่สุดเลยว่ะในความรู้สึกผมโอ้ย รสชาติมันแตกต่างว่ะเป็นหนึ่งในหมูที่ราคาสูงที่สุดในโลก สวัสดีครับทุกคน มาพบกับกินข้าวกับบูมฮะ วันนี้ กินคนเดียวมาคนเดียวนะ นานๆทีจะได้มากินข้าวคนเดียวแบบนี้นะฮะ ก็ช่วงนี้ไอซ์กับพี่บอมงานยุ่งมากเป็นพิเศษ ผมก็เลยจะมีวันที่ต้องมาฉายเดี่ยวแบบนี้นะฮะ แต่ว่าร้านที่เราเลือกมาวันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็นร้านที่เหมาะกับการมากินคนเดียวมากๆ ซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว ที่นี่คือฮิโตริชาบูอ่าฮิโตริแปลว่าคนเดียว ชาบูก็คือชาบูฮิโตริชาบูก็คือชาบูกินคนเดียวนั่นเองนะครับ เรียกว่าผมมา review นี่ก็คงช้ากว่าคนอื่นเขาไปเยอะแล้ว แต่เอาจริงๆเชื่อไหมว่าแบบ ผมผมยังไม่เคยมีโอกาสได้กินร้านนี้เลยเขาเปิดมาตั้งหลายเดือนแล้ว หรือว่าเป็นปีแล้วก็ไม่รู้นะ ก็รู้สึกว่าแบบวันนี้เป็นเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เราจะได้กินชาบูด้วยกันนะครับ คือแบบปกติ ชาบูชาบูมันเป็นอาหารที่เราต้องมากับเพื่อนหลายๆคนใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าแบบหนึ่งก็คือมันยากแล้วที่เราต้องนัดคนมากินพร้อมๆกันอะไรเงี้ย จะเป็นเพื่อนจะเป็นครอบครัวจะเป็นอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าแบบมันมันลำบากขั้นที่หนึ่งคือต้องนัดเพื่อนให้ได้นึกออกปะแล้วถ้าคิวไม่ตรงกันมันก็แบบมันก็ไปไม่ได้อะเออ และอย่างที่สองก็คือแบบว่าเวลาเราไปกินชาบูกับเพื่อนอ่ะเรามักจะมีสไตล์การกินที่มันแตกต่างกันอ่ะนึกออกไหมแล้วแบบแต่ละคนคนนี้ก็จะกินแบบนี้คนนั้นก็จะกินแบบนั้น แล้วผม ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันไหมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งอ่ะผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับ หม้อของผมอ่ะผมอยากแบบเนี่ยเรามีวิธีกินแบบเนี้ยเราอยากจะกินแบบเนี้ยผักมันต้องเรียงแบบนี้เนื้อมันต้องลงแบบเนี้ย แล้วรู้สึกว่าแบบ พอมันกินรวมกันหลายๆคนเนี่ยมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะเออ แล้วก็เลยรู้สึกว่า ร้านฮิโตริเนี่ยหรือหรือชาบูที่แนวกินคนเดียวแบบเนี้ยซึ่งปัจจุบันเอาจริงๆนะก็มีหลายแบรนด์แล้วนะที่เริ่มทำนะ รู้สึกว่ามันแบบตอบโจทย์กับชีวิตเรามากเลยแล้วแบบเออผม ผมมีความสุขกับการกินชาบูแบบหม้อกินคนเดียวแบบนี้มากเลยที่ไม่ต้องมีใครมายุ่งอ่ะรวมถึงว่าไม่ต้องรอให้มีเพื่อนมากินด้วยกันอ่ะ วันนี้หิวตอนเที่ยงอยากจะกินชาบู ก็มาเลยแบบนี้ใครรู้สึกเหมือนกันก็ช่วยกดเก้าด้วยนะฮะยืมมุกพี่สเตฟานมาใช้หน่อย
มีใครคิดเหมือนกันไหมกดเก้ามารัวๆเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม
แล้วนี่ผมอยากจะให้ดู setup ของร้านนี้นิดนึง คือเขาทำเป็นแบบโต๊ะเป็นเคาน์เตอร์อะซึ่งผมชอบมากเลย คือโอเคมันจะมีมุมบางมุมนะที่กินพร้อมๆกัน สี่ห้า คนได้ แต่ว่าพอมันเป็นเคาน์เตอร์แบบเนี้ยแต่ละคนก็มีหม้อของตัวเองอยู่ตรงหน้าเลยไงหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งหม้อ แล้วก็สามารถ แบบ สามารถจัดการได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องสนใจใครมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกินชาบูไปด้วยกัน แล้วก็คุยถึงวิธีการกินชาบูของผมด้วย เพราะว่าปกติเวลาผมมาอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมกินยังไงอ่ะ ผมคิดว่าแต่ละคนมันมี step ที่ไม่เหมือนกันนะเว้ย แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปแชร์ step ในแบบของเราบ้าง เออ เวลามากินนะ เขาให้เลือกน้ำซุปก่อน ซุปก็จะมีซุปฮิโตริ ซึ่งอันนี้วันนี้ผมเลือกอันนี้ แล้วมีซุปคอมบุ แล้วก็มีซุปทงคตสึด้วย แล้วก็มีซุปโทริไพตันด้วย ทงคตสึคือกระดูกหมู โทริไพตันคือไก่นะ แล้วก็มีซึกิยากิ เขาบอกว่าที่ขายดีก็คือฮิโตริกับซุกิยากิ พอเราเลือกซุปเสร็จปุ๊บ เราก็จะเลือกเนื้อ ซึ่งมันจะมาเป็นเซตก่อน คือเราต้องเลือกเซตหนึ่งเซตก่อนใช่ไหม เพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้มันมาเป็นครบชุดที่ทานได้ แล้วต่อจากเซตปุ๊บอ่ะ เราก็ค่อยเลือกเป็น à la carte สมมุติเราจะเลือกเซตนี้ แล้วเราจะเพิ่มท็อปปิ้งเป็นไอ้พวก แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ เมื่อกี้แอบเดินไปดูตรงเคาน์เตอร์มานิดหน่อย ก็คือเหมือนกับว่าพี่เชฟเขาก็จะแบบว่ายืนสไลด์เนื้อให้เราอยู่ตรงนี้เลย แล้วในตู้ก็จะมีแบบตู้เก็บเนื้อเอาไว้ ผมชอบที่นี่อย่างหนึ่งตรงที่เขามีเนื้อให้เลือกหลากหลายแบบดี ทั้งเนื้อและหมูเลยนะ แล้วก็ซีฟู้ดด้วย คือมีแบบถูกกลางแพงอ่ะ ให้เลือกกินได้แบบตามงบประมาณ อย่างเซตหมูของเขาเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสักสามร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนเซตเนื้อราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยแปดสิบนะ ก็คือเหมือนกับว่าประมาณเหมือนไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อนึงอ่ะแต่ว่าเขามาเป็นเซตเท่านั้นเอง ว่าไงลีออน
เลียนพูดว่าเลียนจะไปที่ทำงานป๊าป๊าเลียนจะไปถ่ายรายการกับป๊าป๊า
ลีออนจะไปถ่ายรายการกับป๊าป๊าเหรอลีออนนี่ไงลีออนถ่ายรายการกับป๊าป๊าอยู่เนี่ยลีออนเห็นไหม ลีออนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย
เฮ้ยจะบอกว่าที่นี่เขา มีของทานเล่นด้วยนะ เป็นผักดองนะฮะ แล้วก็นี่มีเป๋าฮื้อด้วย แล้วก็ชุดชาบูของเรามาเสิร์ฟแล้วนะฮะ วันนี้ผมสั่งเป็นชุดหมูนะ ซึ่งก็จะมีหมูให้เลือกสามแบบเลย มีคุโรบุตะ pork belly เขาเรียกว่าส่วนบาระนะฮะ ก็คือส่วนหมูสามชั้นว่าง่ายๆ แล้วก็อันนี้เป็นสันคอคุโรบุตะนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือหมูไอเบริโกนะฮะ อิเบริโก pork จากสเปน แล้วก็มีเซตผักอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็น้ำซุปอยู่ตรงกลาง วางกล้องฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ควัน รู้สึกได้ feel มากเลยอ่ะ เหมือนกับว่าคุณกำลังกินชาบูกับผมจริงๆนะฮะ เริ่มจากของทานเล่นของเขาก่อน เขาให้เป๋าฮื้อมา เป็นเป๋าฮื้อราดซอสตับนะฮะ เราก็ต้องชิมซะหน่อย texture หนึบๆ รสชาติไม่ได้ไม่ได้จัดมาก ออกแนวจืดๆนิดนึง แค่แบบมีกลิ่นหอมๆ เฮ้ย ไชเท้าดองอร่อย ผักดองนี่คือเยี่ยม เยี่ยมเลย เราเริ่มต้นจาก เราต้มผักก่อนถูกปะ เวลาผมต้มผักอ่ะ ผมจะเอาผักที่มันสุกยากๆอ่ะ ใส่ลงไปก่อน เช่น เห็ดหอม คือมันไม่ได้สุกยากหรอก แต่ว่ามันต้องใช้เวลานานในการต้มกว่ามันจะอร่อย แล้วก็ไฟเนี่ยทุกคน หม้อชาบูอ่ะ มันไม่ควรจะปล่อยให้มันเดือดเกินไปนะ อันนี้เป็นทริค แล้วก็เราไม่ควรจะใส่ผักจนเต็มหม้อเว้ย ผมรู้สึกว่ามันจะต้องใช้พื้นที่ในการที่แบบทำให้เนื้อมันสุกอ่ะ อันนี้คือเราก็ไปอ่านเจอมาเนี่ย ว่าแบบเราต้องเราต้องไม่ใส่ของลงไปในหม้อทั้งหมด แล้วก็เห็ดเนี่ยผมชอบฉีกเป็นอันเล็กๆ รู้สึกว่ามันอร่อยกว่า สมมุติว่าประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันค่อยๆสุกไป ในระหว่างนี้เราก็จะเอาเนื้อมากิน เราจะขอเริ่มจากหมูก่อนแล้วนะ วิธีกินในแบบของเราเราก็จะคีบหมูขึ้นมาหนึ่งชิ้นแบบนี้ แล้วเราก็จะลงไป แล้วระหว่างที่ลวกเนี่ยผมจะไม่ทิ้งให้หมูมันแบบนอนอยู่เฉยๆอ่ะ เราต้องรู้สึกเหมือนถ้าเรากำลังให้มันว่ายน้ำอยู่แหวกว่าย แล้วผมรู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่าในรูปแบบนี้นะ ประเด็นคือเราจะไม่ขยำอ่ะ เข้าใจเข้าใจปะ คือแบบบางคนจะแบบขยำมันแล้วก็โยนมันลงไปอ่ะ คือเราจะไม่ทำแบบนั้น คือวิแบบในความรู้สึกผมคือเวลากินชาบูให้อร่อย เราต้องแบบ ค่อยๆให้มันเป็นไปของมัน ผมจะเริ่มจากซอสปอนสึก่อน ปอนสึเนี่ยเราจะใส่โมมิจิโอโรชิลงไป แล้วใส่กระเทียมลงไป นิดเดียวไม่ต้องเยอะ แค่ให้มันพอมีกลิ่น แล้วก็ผมชอบต้นหอมเยอะๆ ผมก็จะใส่เยอะ แต่บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แล้วเวลาทานแล้วก็จุ่มลงไปเลยนี่ ปอนสึมันจะเป็นซอสที่แบบ base จากส้มยูสุใช่ปะ แล้วมันควันเยอะเหลือเกินแล้วมันก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆ สว่างๆ เปรี้ยวๆ มันจะสดชื่นอ่ะ แล้วเราก็ จะกินคู่กับข้าวแบบนี้ ผมแนะนำจริงนะ กินชาบูอ่ะ หรือซุกี้ก็แล้วแต่ กินคู่กับข้าว แล้วมันอร่อยขึ้น เวลาเราไปกินร้านชาบูที่ญี่ปุ่นจริงๆอ่ะ แบบ authentic มากๆอ่ะ เขาจะไม่กินน้ำซุปด้วยนะ เขาจะกินเฉพาะวัตถุดิบที่อยู่ในนี้ แค่ให้น้ำซุปเป็นเหมือนกับตัวเพิ่มรสชูรสชาติเฉยๆ แล้วเขาแทบจะจุ่มค้างไว้ในปอนสึเลยอ่ะ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนญี่ปุ่นกินได้ แบบมันจะมันก็จะเค็มและเปรี้ยวและรสจัดกว่า แต่ก็คือแบบมันเป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งดี พูดถึงมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ Amazing นะ ในช่วงที่ผมเริ่มทำคอนเทนต์กินใหม่ๆเนี่ย หมูคุโรบุตะนี่ต้องมานั่งอธิบายนะว่ามันคืออะไร หมูดำอะไรเงี้ย หลายๆคนไม่รู้จัก จนตอนนี้คือมันแบบว่าแพร่หลายสุดๆไปแล้วอะ หมูสามชั้นมันก็อร่อยว่ะ คือต้องเป็นคนชอบกินแบบติดมันนิดนึงนะ คือไอหมูติดมันเนี่ยผมก็กินได้ไม่เยอะนะ มันต้องแบบกินสลับกับตัวที่มันเป็นแบบหมูลีนๆน่ะ แล้วมันอร่อย อืม ไฮไลท์สำหรับคนกินหมูอยู่ตรงนี้ อิเบริโก หรือว่าหมูไอเบริโกจากสเปน โอ้ย รสชาติมันแตกต่างว่ะ คือหมูไอเบริโกเนี่ยทุกคน สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ยิน story ของมันนะ เป็นหนึ่งในหมูที่ราคาสูงที่สุดในโลก มันเป็นหมูที่ถูกเลี้ยงด้วย ลูกสนหรือว่า acorn นะ acorn ขึ้นรูปให้ดู แล้วคือเนื่องจากแบบ มันถูกขุนด้วยไอ้สิ่งเนี้ย มันทำให้มันมีรสชาติในเนื้อที่ที่แตกต่างจากตัวอื่น แล้วมันก็คงแบบว่าถูกเลี้ยงอย่างดีอ่ะ มันก็เลยแบบ เหมือนสะสมรสชาติไว้เยอะ แล้วกินเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเออกลิ่นมันเขาเรียกมันมัน flavorful กว่า แล้วมันก็จะมีไขมันแทรกที่ค่อนข้างจะเยอะ นุ่มอร่อย มาเป็นน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งมั่งโกมาดาเระนะฮะ โกมาดาเระก็คือน้ำจิ้มงานั่นเองนะฮะนี่ อืม น้ำจิ้มซอสงาเนี่ยมันจะมีความแบบว่า creamy มีความแบบแน่นๆนะ ผมรู้สึกว่ามันดีมากเลยเมื่อมากินคู่กับปอนสึคือปอนสึมันจะสว่าง แต่พอเรากินไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มเลี่ยนอ่ะ พอมันกินน้ำจิ้มงานานๆ มันก็จะเลี่ยนอีก เราก็ต้องกลับไปกินปอนสึแล้วสลับไปสลับมา รู้สึกว่ามันเป็น combination ที่เออคนญี่ปุ่นมันเก่งมันคิดได้ไง คิดได้ไงว่าต้องเอามากินคู่กัน แต่กินคู่กันแล้วอร่อยอร่อย สิ่งที่ควรทำอย่างหนึ่งเวลามากินชาบูคือ ช้อนฟองออกด้วย บางคนจะรู้สึกว่าไอ้ขั้นตอนนี้มันยุ่งยาก แต่มันทำให้อร่อยขึ้น เชื่อผมแล้วหลายๆคนก็จะมีคำถามว่าแล้วไอ้ผักเนี่ย มันจิ้มน้ำจิ้มไหม จิ้มครับ ใส่ลงไปเลยครับ ถ้าใครไม่ชอบเค็มก็ไม่ต้องใส่ลงไปในถ้วยน้ำจิ้มก็ได้นะ ค่อยๆจิ้มก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าผักมันจืดอะ อืม มีรสชาติเพิ่มขึ้น อร่อย น้ำซุปเขาอร่อยจริง มันแบบว่ามีความอูมามิเค็มกำลังพอดี แล้วก็พอที่จะซดได้ พอน้ำมันเริ่มเดือดมากก็ลดไฟด้วยนะฮะ บางคนค้างไว้ที่เบอร์ maximum ตลอดเวลาเลย ผมเนี่ยอยู่เบอร์ล่างๆ เกือบจะตลอด เพราะว่าเราไม่ได้มีวัตถุดิบอยู่ในนี้เยอะ ผมขอไปที่เนื้อวัวบ้างดีกว่า นี่คือคุโรเกะวากิว คุโรเกะก็คือวัวพันธุ์ขนสีดำ ไขมันแทรกแบบว่าปานกลางไม่ได้เยอะมาก อันนี้เป็นเนื้อตัวแบบว่าเกือบๆจะเริ่มต้นของที่นี่ จุ่มไม่ต้องนานนะเนื้อ เพราะว่ามันกินแบบ medium rare ได้ ขึ้นแล้ว แค่นี้พอ เนื้อเนี่ยผมชอบกินตอนที่มันมีความแบบชมพูชมพูนิดๆ มันจะยังไม่ไม่แบบ ไม่ไม่แข็งอ่ะ เออ ถ้าสุกเกินไปมันแข็ง อืม อืม โอ้แค่เนื้อตัวเริ่มต้นก็ดีแล้ว ไปต่อ อย่าค้างนาน ได้สีชมพูปุ๊บ ลงจุ่มน้ำจิ้มได้เลย อืม คือการที่เนื้อมันยังแบบว่าชมพูชมพูอยู่ด้วยนะ มันได้ทั้งนอกจากว่าเนื้อมันจะยังไม่แข็งเกินไปเนี่ยนะ มันจะได้กลิ่นของรสชาติเนื้อเนี่ย เต็มที่มากขึ้นด้วย แล้วเรารู้สึกว่าเรามากินชาบูอ่ะ เรามาตามหาสิ่งนี้ ไม่ได้จะมากินแต่รสชาติของน้ำจิ้มอ่ะนึกออกไหมคุโรเกะที่เรากินเนี่ยมันเป็นส่วนสะโพก มันคือ รัมนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ซึ่งสะโพกเนี่ยมันจะเป็นแบบไขมันเนี่ยมันจะแทรกไม่เยอะมาก แต่ว่าเราจะมีอันนี้ นี่คือโจโรสึ อันนี้เป็นระดับ เอ ห้า ด้วยนะ เอ ห้า ก็คือเป็นเนื้อที่เกรดดีที่สุด เป็นส่วนของสันคอ จะสังเกตได้ถึงลายหินอ่อนที่อยู่บนเนื้อ มันจะยิ่งกว่าเดิม แล้วก็เหมือนเดิม จะบอกว่าเนื้อยิ่งแพง ยิ่งลวกแป๊บเดียวนะทุกคน ลง ปึ๊บ ปึ๊บ ขึ้น บางคนจะงงว่าใส่ลงไปในถ้วยน้ำจิ้มแบบนี้เลยเหรอ ใช่ครับ มันจะเป็นการลดอุณหภูมิของเนื้อที่ถูกแบบว่า ถูกลวกมาอย่างร้อนด้วย แต่พอลงไปน้ำจิ้มที่มันแบบว่าเป็นอุณหภูมิห้องอ่ะ มันก็จะทำให้มันกินได้เลย อืม ตอนกินเข้าไปตอนแรกนะ เราก็จะได้รสชาติของน้ำจิ้มก่อนใช่ปะแล้วพอเราค่อยๆเคี้ยวเนี่ย น้ำในเนื้อ flavor ของเนื้อเนี่ย มันจะค่อยๆซึมออกมา กินแล้วมันได้รสชาติของเนื้อเพิ่มจริงๆ ถ้าเราเผลอลวกเนื้อมันสุกเกินไปเนี่ยนะ ซอสอ่ะ มันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อเยอะเกินไป แล้วมันก็จะได้แต่รสชาติของซอส แต่รสชาติของเนื้อมันจะกลายเป็นว่ามันหาย แต่พอเป็นแบบเนี้ย มันจะยังได้เคี้ยวอยู่ แล้วมันก็จะแบบค่อยๆได้เพิ่มรสชาติไป ดีอร่อย ทีนี้สมมุติว่าบางคนน่ะ ชอบส่วนโรสึแล้วใช่ปะแต่รู้สึกว่ามันมันน้อยไปอ่ะ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่มันกว่าเดิมคืออันนี้ เขาเรียกว่าโทคุเซนโรสึเนี่ยมันเป็นส่วนสันคอเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าส่วนโจโรสึเนี่ยมันจะมันน้อยกว่า แล้วโทคุเซนเนี่ยมันจะมันมากกว่านะ เราก็จะลองลวกให้ทุกคนดูด้วย ชิ้นใหญ่มาก โทคุเซน โรสึ อืม อืม โทคุเซนอ่ะ มันคือเนื้อพิเศษ special อ่ะ แล้วมันก็ special จริงๆ คือมันจะแบบไขมันเยอะกว่ามาก กินเข้าไปจะรู้สึกเลยว่ามันแบบว่าละลายอ่ะ ซึ่งคนที่ชอบแบบเนื้อมันๆอ่ะ น่าจะชอบ แต่ส่วนตัวนะ ผมว่าโจโรสึอร่อยกว่า โทคุเซนมันเกินไป แต่ทีนี้ เหนือไปกว่านั้น มันจะมีอันนี้ อากิตะ เอ ห้า อันนี้เป็นส่วน striploin นะฮะ striploin ก็คือสันนอก อากิตะก็คือเป็นเนื้อจากจังหวัดอากิตะ ซึ่งโดยปกติไอ้ส่วนสันนอกที่เป็น striploin เนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ไขมันมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่ามันจะเป็นไขมันแบบติดขอบ แต่เนื่องจากมันเป็น เอ ห้า เขาก็เลยแบบว่าเป็นเนื้อที่แบบมีไขมันแทรกแบบสุดอะแต่ชิ้นใหญ่มากเลยนะ ชิ้นใหญ่มากเลย ชึบ ชึบ อืม ประมาณนี้กินได้แล้ว ไม่ต้องรอนาน โอ้ น่าสนใจมาก พอมันเป็น striploin อ่ะ เรากลับรู้สึกว่าแม้มันจะเป็นเนื้อ เอ ห้า ที่ไขมันแทรกเยอะๆอ่ะ มัน กินง่ายกว่าว่ะ ทุกคน แล้วมันมีรสชาติของเนื้อที่เยอะเยอะกว่าด้วยอ่ะ นี่พูดจริงนะ คือ เนื้อ เอ ห้า เนี่ย มันเหมาะที่จะกินเป็นชาบูที่สุดเลยว่ะ ในความรู้สึกผม คือทุกครั้งที่กินเนื้อ เอ ห้า ในแบบที่แบบเป็นรูปแบบอื่นอ่ะ เราจะรู้สึกว่าไปใช้ เอ สี่ หรือ เอ สาม ก็พอแล้ว แต่พอมันเป็นชาบูนะ มันอาจจะเหมาะกับ เอ ห้า ที่สุดในความรู้สึกเรา แล้วก็อย่ากินเยอะ หมายถึงว่ากินสัก สองสาม ชิ้นแบบเนี้ยกำลังดีแล้ว มากับเพื่อนสองคน สั่งแบ่งกันอะไรเงี้ย ผมว่าโอเคนะ แล้วพอเราผ่านเนื้อแก๊งเมื่อกี้ไปนะฮะ ผมก็จะเอา ผัก กลับมาต้มใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมากินรสชาติที่มันเบาลงละ เพราะเมื่อกี้มันแบบมันหนักไปหมดเลย เออจริงๆแอบจะบอกด้วยว่าลำดับการกินที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ จริงๆแล้วนะ เวลามากินเองนะ ให้กินอันที่แพงที่สุดก่อน อันที่มันที่สุดอ่ะ กินอันนั้นก่อน แล้วมันจะไม่เลี่ยนมาก และไอ้พวกเนื้อที่มันราคาถูกลงมา เราค่อยกินทีหลังให้มันอิ่ม นะ จบจากชาบู เขาจะมีอูด้งเย็นเสิร์ฟพร้อมแบบซอสมะนาววาซาบิ เป็นเหมือนกับเมนูล้างปากก่อนเข้าของหวาน อืมอ๋อสดชื่น เออ ยิ่งถ้าเกิดซดซุปเข้าไปนิดนึงด้วย อร่อยดี แล้วมันมีวาซาบินิดๆอ่ะ มันแบบ อืม ช่วยแก้เลี่ยนดี แล้วก็แอบมี detail นิดนึงนะ คือแบบ ให้ดูตรงนี้
คือตรงบริเวณแบบใต้โต๊ะอ่ะมันจะมีตัวแขวนกระเป๋าเว้ยทุกคนเนี่ยเห็นปะเป็นตะขอเอาไว้แขวนกระเป๋าได้แบบเหมาะกับมากินคนเดียวอย่างแท้จริง
ส่วนของหวานของเราก็จะตบท้ายด้วยไอติมชาเขียว soft serve อร่อยเลย work โดยปกติผมก็ต้องสรุปว่าแบบ ผมชอบอะไรมากสุดในวันนี้อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่เรารู้สึกว่าแบบ วันนี้มันไม่ได้มี point ที่จะสรุป ขนาดนั้นอะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบโอเคอะถ้าถามว่าเราประทับใจเมนูไหน ผมประทับใจหมูไอเบริโกอร่อยมากเลยสำหรับคนที่ไม่กินเนื้ออย่างเงี้ยชอบกินหมู ผมว่ามันแบบอร่อยเลยอะผมยังรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมาครั้งหน้าผมอาจจะลองกินหมูล้วนๆไปเลยอะไรเงี้ยแต่ข้อดีจริงๆคือเราไม่ต้องเลือกไงว่าเราจะต้องกินหมูอย่างเดียวหรือเปล่า เพราะว่าเราแบบเราจะกินเซตหมู แล้วก็สั่งเนื้อมาเป็นแบบ มาเป็น à la carte ก็ได้ ซึ่งเนื้อผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่วัน วันไหนที่เราอยากแค่แบบ กินชาบูให้มันอิ่ม แล้วเดินเข้ามาแล้วก็สั่งตัวถูกๆคุโรเกะก็อร่อยแล้ว เนื้อสะโพกอ่ะเนื้อสะโพกก็อร่อยแล้ว แบบรสชาติเนื้อมันเยอะดี แต่สมมุติว่าวันนี้แบบอุ้ยวันนี้อยากจะได้รสที่มันแบบว่าพิเศษขึ้นมาหน่อย ก็อาจจะกินโจโรสึหรือถ้าเกิดชอบมันๆก็ไปแบบโทคุเซนหรือว่าไปแบบเนื้ออากิตะอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็แบบมันก็ทำได้เนอะไหมแล้วสมมติว่าเรากินตัวมันๆแล้วเราไม่อิ่ม แล้วก็ต่อด้วยตัวที่มัน ลีนๆ ให้มันอิ่มอะโดยรวมถือว่า ดีมาก แต่พอยต์จริงๆผมว่ามันคือแบบ มันคือเพราะเราได้ทำเองอะได้กินคนเดียวได้ค่อยๆแบบ ค่อยๆใช้สมาธิอยู่กับมันอะเออ ไม่รู้ดิ ผมผมชอบความที่มันเป็นแบบหม้อกินคนเดียวมากเลย มันเออชอบคอนเซปต์นี้มากเลย จบแต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณที่มากินข้าวกับบูมนะครับ วันนี้กินข้าวบูมกินกินคนเดียวอีกแล้ว เดี๋ยวร้านต่อไปที่มากินคนเดียวจะเป็นร้านไหนก็ต้องรอติดตามชมต่อไป ฝากไว้เท่านี้ บ๊ายบาย